สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้เช้าวันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านหนองขาม ตำบลหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะครับ ตลาดพื้นที่เปิดทุกวันจันทร์
ไว้เลี้ยงนี่ล่ะ
เดี๋ยวได้พาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคามื้อนี้ โอ้นี่เป็นงัวเนี่ยงัวเรื่องที่ขยับในบ่ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ เจอเสียชิดจากแก้งสนามนางเสียชิดปดีได้ครับเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
เสียชิดจากแก้งสนามนางได้มาหลายตัวบ่มื้อน่ะ
วันนี้ได้มา ก็ได้คุ้ยหน่อยมาตัวหนึ่งครับคุ้ยหน่อยพุ่น
แล้วนี่ของเฮาบ่ติน่ะ
อันนี้ก็ครับนี่ก็แม่นนี่ครับนี่ได้มา
ของเฮานี่มื้อนี้ที่เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ครับวันนี้ออกเลี้ยงก็ได้แยกก็ได้ครับผม
มาเสียชิดมาเบิ่งอีหลาตัวนี้ก่อนมานำเสนอตัวไหนครับจากตัวแล้วพานลูกอ่ะ
อันนี้พานลูกกันได้ลูก ตัวที่สองครับเนี่ย
ตัวไหนลูกเขาตัวไหน
นั่นลูกตัวใหญ่ครับ
โอ้บักหลาที่หันหน้าเนาะ
ครับ ครับผมครับ
โอ
ค้รับ
ลูกผู้ดีนะ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวที่สองงั้นแสดงว่าเราจะไปตัวที่สาม
ครับครับ
มื้อนี้เขาที่เปิดเป็นคู่เลยเนาะมันบอกแม่ลูก
ครับเปิดเป็นคู่ก็ได้ครับเนี่ย
ถ้าเป็นคู่ว่าเท่าไหร่เสีย
ถ้าเป็นคู่ว่า22,000ครับสองตัวลูกตัวใหญ่ครับ ครับ
22,000 22,000นี่คือเดือนนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าขั้นเดือนที่แล้วสิงหาน่ะอาจจะบ่ฮอดดอกเนาะช่วงสิงหาบ่ฮอด ถึงบ่
ครับช่วงเมื่อกี้เดีย
เดือนที่แล้วบ่ถึงดอก
ครับครับบ่ถึงครับ
แต่ว่าช่วงนี้งัวจะขยับแน่
แต่ว่า ขยับครับตุลานี่ก็อาจจะแพงกว่าเก่าเพราะว่ามันก็สิออกพรรษาเนาะ
แม่น
แม่นบ่ครับนั่นแหละ
อันนี้พี่น้องได้ฟังนำเพราะนั้นพี่น้องผู้ใดมีทุนนี่ฟ้าวเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เลี้ยงกิ่งได้ครับนะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับอีหลาเนี่ย
สูงประมาณ140ครับ
ก็มีกี่คนได้ครับ
ตำนี้รับประกันครับผม บ่มีครับ
คันที่ตีก็ว่าจากตีจอยแน่น้อยนึง <laughs> แม่นบ่
ครับครับลูกใหญ่ลูกผู้ใหญ่กินนมครับเนี่ย
ยังกินนมอยู่แต่
ก็ ห่างๆครับ
อ๋อ22ได้ครับแล้วเราเปิด
ครับ 22ครับ
มาเบิ่งชุดที่2เสียชุด22ชุดที่2นี่ก็อีหลานี่ลูกผู้ลูกแม่น่ะ
อันนี้ลูกผู้คือกันครับนี่ครับอันนี้ลูกแรกครับนี่สดๆนี่
อ๋อบอกหลา อ๋ออีหลานี่สูงนะครับเนี่ย
นี่สูงครับ
140ขึ้นแล้วเสียชิดละ
ครับ 140 ขึ้นครับผม
มองว่าได้ครับ
มองว่าตัวนี้ก็20,000ครับเนี่ย
20,000 ถ้าเดือนสิงหาก็ประมาณ18 19แม่นบ่แต่ว่าตอนนี้20,000 ราคาเปิดแล้วครับเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ ครับราคาเปิดก็คุยกันได้ครับกันใกล้ๆกันรุด
ใส่ชุดที่3 ตัวใด เบิดยัง
หมดแล้วครับนี่แหละครับนี่ทำนี่แหละครับผม
มาขอเบอร์ใส่ชิด
ก็0935678198ครับ
เสียชิดจากแก้งสนามนางนะครับเด้อ
ครับผมครับ ครับผม
ราคาที่เราเปิดนี่ต่อรองได้บ้างเล็กน้อยคันไก่ไหลก็ขอค่าน้ำบุกน้ำมันซอยเนาะคันไก่ลาย
ครับผมครับราคาตัวรองกันได้ครับผมเว้าถือกัน
<laughs> ไปส่งให้ได้อยู่คันบ่ไก่
ครับไปส่งให้ได้ครับผม
ใส่ชิดมันมาเลยครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก พี่น้องก็โทรถามแล้วเบิ่งครับ ลายตัวนี้เครื่องดำเป็นงัวไม่ลูกอ่อน ก็ สีก็ได้ของเราอยู่ดอกครับ เอาไปเลี้ยงดีๆก็ดีอ้วนด้วยน้อยเนาะแม่นบอกครับนะ
แม่นอยู่ครับ
อันนี้ลูกเขาเอาลูกซ้ายก็เนื้อหนังใส่ได้อยู่ได้เลยครับนะ
แย่ดีแล้ว
สูงด้วยเนาะสูงพ่อแม่แล้วครับนะ
ทำเมียแล้วครับ
แยกแล้วก็แยกเลยครับเป็นค่อยโทรมาถามเราแล้วครับขั้นแยก
แม่ลูก
มาพ่อผู้เฒ่า
มันล้ำกันครับ
ว่าหันแล้วถามหาผักกามาว่าติ
ครับ
แล้วผักกามาอยู่ไสเห็นนะ
อยู่ปาดบาแล้ว
โอ้ยพ่อบุง <laughs> เด็กลูกเด็กตื่นเช้า เอาเดี๋ยวถามได้เป็นยังไงนะมองสันจมูกนะ
อันว่าเตะไม่ใช่ครับ
เจ้าไปเฮ็ดอย่างมันค่อยเตะใส่
ผมมันไล่ขึ้นรถผมว่าไม่พอกดันเข้าไปมันเลยเตะไม่ก็ได้ดอนใส่คน
โอ้เจ้าก็บ่ระวังเนาะ พ่อบุงก็ได้ดีแล้วบ่ถือตาคุณพ่อ
ครับ
หมายความว่ามันดีดไม่ถือขาแล้วมันดีดออก อันนี้ได้ไอ้หนุ่มมาหนึ่งตัวนะพ่อบุงเนี่ย
ครับ
เสวิตกำลังเลี้ยงอยู่
ครับ
เสวิตเดี๋ยวจะถาม จะเพิ่งไปพ่อบุงเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้1,500 1,500
15 15,000เสียวิทย์ให้เราเท่าไหร่ครับ เอาว่าตรงๆบ่ต้องเกรงใจกันหรอกเอา
เกรงใจหยัง
ให้เราหลอดเหรอครับหลอดทางดำ
รอดทางดำมาท่าน
ผมว่าที่สงขาดทุนจากร้อยรอดให้หน่อยนึง
เดือนที่แล้วพ่อบุ้งถ้างัวแบบนี้เดือนสิงหานะครับถ้างัวแบบนี้สไตล์ที่เจ้าพี่เปิดเท่าไหร่ เนี่ยบักลาถ้าเกิดว่าเดือนที่แล้วจะได้มาจะได้เปิดเท่าไหร่บักลาน่ะ13
เมื่อเกินนั่นเนาะ
13นี่คือเปิดได้ครับเปิดต่อก็ยี่ได้อยู่ประมาณ12 11เนาะพ่อบุ้งเนาะ
ครับ
ซื้อขายกัน
ครับ
เมื่อนี้เราเปิด15เพราะว่างัวเนื้อเริ่มขยับ
ครับ
เสียวิทย์กำลังเลี้ยงอยู่ครับนะแล้วก็ได้พ่อบุ้งขอเบอร์ครับ
0810 025 1400
ไออันนี้ที่ไปอนามัยบ่เนี่ยดัง
มาไปครับ
เนี่ยงอตีตอนดังนะ
มา
เดี๋ยวผมจะทำแผลให้แล้ว
ตึงจากเมืองพ้นแต่มาเมื่อนี้หลายชุดอยู่ครับนะ ปะทุอีหลานี่ไหม อันนี้งัวสาวเนาะเสียเนาะ
ครับว่าสาวครับ
งัวสาวแต่ว่าน้ำเลี้ยงบ่อยากถึงหน่อยนึงเนาะ
บ่ครับ
งัวสาวเพื่อพี่น้องเอาไปขุนต่อครับนะ คิดว่าจากเดือนจากปีแล้วนะเสีย
18 19 เดือนแล้ว
เพื่อพี่น้องจะได้สายนี้ไปไว้ในคอกเท่าไหร่ครับมองเปิด
ว่า17,500ครับ
17,500ราคาก็ขยับหน่อยนึงได้เนาะ
ครับขยับอยู่ครับ
จังสิงหาคิดว่าประมาณเท่าไหร่นะเปิดทั้งสิงหาตอนนี้มันกันยาแล้วเดือนที่แล้ว ก็ที่ประมาณ15 16
ก็จี 15กว่าครับ 15,500
เนาะ แต่มื้อนี้เราเปิด17,500ต่อได้เลยครับราคานี่ชุดที่2ป่ะ ลาตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงบ่เสีย
ว่าออกแยกลูกมากครับ
เรียกลูกมาอีหลานี่เป็นสไตล์ไทยเนาะ
ครับออกไทย
130พอได้อยู่ ลูกตัวที่สองที่เราต่อไป
ครับ
ถ้าได้เสียเปิดไว้
ว่า12,500ครับ
12,500ต่อได้ครับเด้อราคานะกันบ่ไก่เราส่งให้พร้อมชุดที่สามเสียบปะ ผมเคยได้มาเก็บรายละเอียดครับแม่ลูก เพื่อพี่น้องมักงัวสไตล์สีนิ้นได้ครับนะ เอาแต่ลูกกับแม่
ครับลูกแม่
บักลา
ลูกแม่ครับ
ก็ลูกแม่
ครับ
อ้าวคือเราก็ยังมายืนสง่าเท่าละลูก <laughs> จากตัวแล้วเนี่ยเสียพันนะ
ลูกสองครับลูกสามไป
140อยู่เนาะ
ได้ครับสูง
ได้ 40อยู่ เป็นว่าเมลออนก็ประมาณนี้แหละครับนะถ้าเลยเสียถึง
ว่า18,500ครับ
18,500ถึงรถก็มีได้ครับเด้อนะอ๋อนี่เป็นไอ้หนุ่ม
แม่สาวครับกับผู้น้อย
สาวทั้งสอง ตัวนี้น้อยนี่ผู้หรืออ๋อนี่บักลาเสียถึงเท่าใดบักลาน้อยใส่เมานะ
ตัวนึงผู้น้อยครับ บักลาน้อยว่า7,000ครับ
โอ้7,000ได้ครับนะแล้วสาวน้อยได้ครับ
สาวน้อยนั่น16,500
เขาที่มีโอกาสใกล้ได้ขึ้นเนี่ยยัง ลาตัวนะ
มันสิขึ้นแล้วล่ะครับเพราะว่างวดที่เขา2
เนาะ
ปีแล้ว
140ขึ้นบนตัวอีลาเนี่ยนะเราหักบ่เอาลงนะครับนะเสียขอเบอร์ก่อนมา
063-019-5919ครับ
พี่น้องโทรมาถามระเบิงได้ครับเด้อมักชุดใดก็ได้ครับเราได้มาหลายชุดอยู่ ต่อเหล่าเด้อครับเสียมาได้ครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับเนี่ย6 ตัวร้อย
163 ก็18แล้ว
มื้อนี้เสียต้นได้งัวเลี้ยงงัวงาม นั่นที่เป็นเจ้าเดินในตลาดแล้วมื้อนี้เนาะ
ครับ
เบิ่งแล้ว ลูกสาวผู้ใดในเสียต้น
อันนี้ครับ
ลูกสาวผู้ใดครับ
ลูก KF ครับ KF 68นี่อย่างนี้แหละเป็นว่า
เนี่ย จากเดือนแล้วครับ
ไอ้ปีกว่าๆนี่แหละครับ
หัวโล้นยังดีสีนี่ถือว่าผ่านได้ครับสีนะ140พุ่นแล้วเนาะ
ครับ40บวกอยู่
อันนี้เป็นงัวเลี้ยงเด้อครับ อ้าวมองว่าครับ
ผมเปิดไว้25,000ครับ
25,000ราคาว่าดอกครับนะต่อเราเลยครับเด้อคันบ่ไก่เราส่งให้ มาเสียต้นขอเบอร์ครับ
062ครับ3988736
คันบ่ไก่เราส่งให้พี่น้องได้อยู่เนาะ
ครับผมส่งได้
แล้วก็ราคานี่แหละครับเปิดต่อได้เด้อครับเด้อ
คุยกันได้ครับ
เสียต้นมันๆเด้อครับเด้อ
เบิดเลยปีนี้มา โดดแม่
ได้ หัวใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับ
เนื้อเนื้อ
เขาที่พานลูกจากตัวแล้วพระสุว่า
34
สามเนาะ แต่ก็ไปเลี้ยงได้ด้วยนะ ไม่เพิ่งเปิดไปเท่าไหร่
22จ้ะ 22,000
สองต่อได้เอาขอเบอร์ไว้ก่อนเนี่ย
093 545 3810
เรามีงัวหลายอยู่ด้วยครับอยู่บ้านงัวเลี้ยงงัวเนื้องัวขุนนี่เบิดไปโทรหาเราด้วยครับเด้อสายทั้งบ่อใหญ่ครับเรามาจากบ่อใหญ่มันมาน้อยเพิ่งเด้อ
จ้ะ
นี่อีกชุดหนึ่งของห้อยเพิ่งนะครับนะ เราไว้25แม่ลูกลูกเป็นลูกสาว แม่กับที่พันลูก2-3ตัวนี่แหละครับ ลูกแดงดีอยู่เพื่อพี่น้องอยากไว้ในคอก แล้วค่อยโทรสอบถามแล้วเบิ่งเด้อครับ เสียตอกได้ไอ้หนุ่มรูปหล่อมาหนึ่งตัว
ครับขาแข็ง
หล่อสุดในสนามได้ไหม
ครับ
ลูกซ้ายผู้ใดละเสีย
โอ้ยเขาบ้านบ้านครับบ้านบ้าน
บ้านๆบ่คือ สูงเขาทา
ครับ
สายคุณแล้วเนาะบักลาเนี่ยเนาะ
ครับ
ตีไปสายคุณเมื่อนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
13,500ครับ
ให้พี่น้องได้ฟังราคานำกันต่อได้เล็กน้อย
ครับต่อได้เล็กน้อยครับ
คันบ่ไก่แล้วก็ส่งให้
ครับส่งพร้อม
มา ขอเบอร์เสียตอก
065ครับ2525132ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งราคานำกันเด้อครับนะผู้น้อยก็ที่ประมาณ 7-8 เดือนบ่ครับ
ครับประมาณนี้ครับ แข้งขาดีใช่ไหมครับ
เป็นงัวบ้านๆเด้อครับนะ งัวบ้าน พอดีห้อยเราก็มาฮอดเด้อครับนะเรามาจากบ้านห้วยบงห้วยว่าหากมาจอดแล้วพี่น้องกำลังเลี้ยงเราอยู่เลยมามื้อนี้แม่ลูกหนึ่งโคมแล้วพ่อห้อยเนาะ ลูกเข้าทาเด้นี่ไหมสีมาไปก็แม่เลย
แต่ว่าแม่นก็ทับแล้ว
แม่ก็ผสมแล้วว่าเตี้ย
แม่มันทับได้เดือนกว่าเข้า2 เดือนมาแล้ว
โอ้ ท่านแสดงว่ามีโอกาส ท้องแล้วสั่นแหละครับท่านก็บ่มีอาการ แล้วที่พานจากตัวแล้วเนี่ยพ่อห้อยพานลูกอะ
หัวลูกสองตัวนะ
แสดงว่าในท้องตัวที่สาม
ในท้องตัวที่สามหัวลูกเที่ยออกลูกได้เหรียญก็ขึ้น
เนี่ย
ครับ
แสดงว่ามดลูกก็เข้าอูเร็วเนาะ
มันมดลูกสมบูรณ์ดี
150ก็อีหลานเนาะพ่อห้อยเนาะเนื้อหนังเขาท่า
ครับอยู่ประมาณนั้น
เท่าใดมื้อน่ะว่าไว้ท่านน่ะคมนะ
สาว7,500ครับ
27,500ต่อได้หรอครับพันบ่ไก่เราส่งให้ได้พร้อมผมขอเบอร์ไว้ก่อนครับมา
ครับ 0934363229
พ่อห้อย
พ่อวิรัตบ้านหนองเงาะ
ไอ้ เนี่ยใกล้ๆเลยครับตำบลห้วยบงใต้เนาะห้วยบงเหนือ
ไปบงเนี่ย
ตำบลห้วยบงนี่แหละครับใกล้ๆนะ เอาพี่น้องเคยโทรมาถามแล้วเบิ้งครับว่า ปล่อยหรือยังใครบ่ปล่อยค่อยต่อเราได้ครับเด้อเนี่ย พ่อห้อยอันหมานได้ครับเด้อ ถ่ายลูกก็ดีอ๋อหลานได้เป็นได้ตัวแม่พร้อมด้วยครับนะพ่อห้อยว่าอีหล่าลูกเราที่โล้นบ่เนี่ยถือว่าเขากำลังที่โพ
มันเป็นธรรมชาติของมันเองนะมัน
ที่โพอีดอกเนาะพ่อแม่เขาก็มีเขาแล้ว
ก็อาจมีโพน้อยๆอยู่
เป็นลูกผู้ใดล่ะครับเนี่ยพอรูปประวัติบ่
จะหักที่บ่อย
เบิ่งสไตล์แล้วอะที่ลูกบ้านหรือลูกหลอด
ลูกบ้านดอกครับลูกบ้านเพราะว่าเพิ่นมีพอพันธุ์กับคอก
อ๋อแสดงว่าพ่อพันธุ์ดีเติมนะพ่อห้อยเนาะ
เติบจะเป็นการทับรับจ้างละ
โอ้แข้งขาดีครับนะสะอาดสะอ้านดีอยู่ อ่ะไปโทรหาแล้ว มาได้มาหลายตัว
ครับได้มาสี่
หากมาฮอดได้ครับเนี่ยพอดีพี่น้องไทยบ้านมาถามเลยยังไม่ได้เอาลงรถให้ถามก่อนพ่อสมาน
สาวครับสาวใหญ่ ครับครับ
ไว้ในลาตัวนี้ถามเลยครับนะ
ตัวนี้ผมว่าเดียว13,000ครับตัวนี้
ลาตัวนี้ อันนี้เป็นงัวเลี้ยงเนาะพ่อสมานเนาะ
ครับเป็นงัวเลี้ยงครับ
เป็นงัวแม่เด้อครับงัวเลี้ยง
13,000 งัวแม่
11,000 13,000 ลาตัวใหญ่เด้
ครับแม่ ตัวนี้ว่าเดียว14,000ครับตัวนี้
14,000ไปพ่อสมานไปทางพุ่นไป
ครับครับ
ส่วนมากพ่อสมานที่นี่งัวเลี้ยงเด้อครับเด้อ งัวเลี้ยงเอาเครื่องดำเครื่องดีแล้วนี่ไหม
ครับเพียงดำครับ
ลาตัวนี้สนเขาแล้ว
ครับส่วนเขาทุกตัวครับปล่อยไปจับอะไรก็ได้
นี่น้อยสองตัวนี่ผู้หรือแม่ที่ไหน
แม่ทั้งคู่ครับ
แม่ทั้งคู่หลายเท่าไหร่คุณพ่อ
สองตัวละ6,500ครับสองตัว
โอ้
13,000สองตัว
ก็ตามคุณภาพสินค้าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่อพี่น้องอยู่ได้งัวเลี้ยงนะครับแล้วพ่อสมานที่นี่งัวเลี้ยงก็ยังคอยโทรหาพ่อสมานแล้ว
ครับ
ส่วนเบอร์ติดต่อก็ตามนี้ครับ 0972389252แล้วก็ 0967573435
เบอร์ล่างเนี่ยที่มีไลน์กันจากเบิ้งมุจุบ้านกันพวกไปเบอร์ล่าง
ครับ แต่ว่าเราก็รับประกันตำหนิที่ค้นแล้วครับก็ซื้อไปแล้ว
ครับครับ ครับ
มีตำหนิที่ค้นก็ค่อยว่ากัน
ครับ
แต่ก็รับประกันบ่มีนะพ่อเนาะมื้อน่ะ
แม่นครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเชือกเป็นหม้อหมดแล้วครับ ผู้ใหญ่สุชาติเรามาจากแก้งข้อได้ ค่อยน้อยค่อยสาวนั่นเองครับ ส่วนเขาเรียบร้อย เนื้อหนังคือเขาท่าเท่าไหร่ผู้ใหญ่ หางก็ดำดีท้ายก็ดีเด้อเนาะ เป็นลูกสาวบ้านๆบ่ครับนะ
บ้านนะ
ไว้ครึ่งเลี้ยงครึ่ง
จากเดือนแล้วบ่เนี่ยครับ
ปีกว่าครับ
เนี่ย
ปีกว่า
ผู้ใหญ่เปิดเท่าใดครับลาดนะ
เปิดไว้23
ปีกว่าเป็นสาวน้อยก็ที่120กว่าแล้วผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
เนื้อหนังเขาทางเราอยู่20เท่าใดก็ผู้ใหญ่
เปิดไว้23
อ๋อ23แล้วได้มาสองสาวมันน่ะสองตัวผู้ใหญ่เบิ่งอีนางใหญ่ตัวนึงมาครับมา อันนี้เป็นสาว สาวตัวนี้ว่ามันที่พร้อมผสมแล้วบ่เนี่ยผู้ใหญ่
พร้อมผสมแล้วครับไว้2 ปีก็ผสม
อันนี้ก็บ้านๆบ่ครับนะ
ไว้บ้าน
เราอยากยืนทั้งหลังท้ายสูงเนี่ยแล้วก็เลยย่อมาทั้งหน้า
สูง 103สูง138
อีหลานนี่ เนี่ย เนาะสูงของเราอยู่ได้แหละ
อนาคต 140คนละ
ครับ
ค่อยของก็ได้แขวค่อย
ซัวเต็มควายก็ดีว่า104ดีว่าพออย่างหรือผู้ใหญ่ เนาะเป็นควายสาว พร้อมที่ผสมแล้วบัดนี้ครับ
พร้อมแล้ว
แต่ว่าอีหลานนี้ก็เป็นสายเลือดบ้านๆบ่ครับ
เลือดบ้านแต่ว่าพัฒนามาแน่หรอเพราะมันได้
บ้านๆบ่ ได้ความสูงเนาะได้ความสูง
ความสูงนี่ พอเปิ้นขาเปิ้นหนึ่งเลย
ที่นี่ถ้า นั่นก็เอาพอดีลงเนาะผู้ใหญ่เนาะถ้าเขาพร้อมผสมนะ138บัดนี้ครับ
ครับ อนาคต140บวกอยู่
ได้อยู่ดอกเพราะว่าเราบ้านเต็มควาย อุปภาพก็ดีของเราอยู่ผู้ใหญ่เท่าใดก็อีหลาน
เปิดไว้25,000ครับ
25,000แล้วครับเปิดดอกเนาะ
25 ครับต่อรองได้
มาขอเบอร์ไว้ผู้ใหญ่
0811271895
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งข้อด้วยครับคอยโทรมาต่อเรา
ครับ ครับ
ให้พี่น้องได้รู้ราคาน้ำกัน มันนะผู้ใหญ่เด้อ
ครับผม
ให้พี่น้องได้เบิ่งราคางัวน้ำกันอันนี้คือบักหลาน้อย บักหลาตัวนี้เจ้าของเรา เปิดมานี่ 13,500 ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมา ของเดือนสิงหา เพิ่นก็ได้เปิดอยู่10 11อยู่นี่เพื่อต่อกันครับนะ ราคาขยับด้วยครับงัวเนื้อถือว่าขยับอยู่ 2,000 ถึง 3,000 อยู่